เวลาผู้ชายมีความต้องการทางเพศเนี่ยน้องชายจะแข็งตัว เขาเลยถามว่าแล้วถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่ผู้หญิงมีความต้องการทางเพศเนี่ยมันจะดูออกหรือเปล่าหรือว่าจะสังเกตจากอะไรได้บ้างคะ
อืม ใช่ค่ะ น้องชายแข็งตัวนี่บางทีดูออกเนาะ เนื่องจากมันอยู่ด้านหน้านะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ <chuckles> ซึ่งเราก็เห็นนะคะ บางทีมีไปดูเต้นเนี่ย อ้าว คน คนดูเนี่ยน้องชายแข็งตัวไปดูเต้นสาวๆ
อา
โป๊ๆเต้นเนี่ยนะคะ ชาวลีก็
ค่ะ
ก็แซวๆกันเห็นนะคะ แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเวลามีความต้องการทางเพศเนี่ย จะมีการอวัยวะเปียกชื้นนะคะ
อา
เนื่องจากว่าจะมีเลือดมาคั่ง ก็คือไม่ต่างจากน้องชายแข็งตัวเลยนะคะ
ค่ะ
มีเลือดมาคั่งที่อวัยวะเพศ แล้วก็จะทำให้เกิดสารหล่อลื่นหลั่งออกมานะคะ ก็จะเปียกชื้นแต่ไม่รู้
อา ไม่สังเกตจากภายนอกไม่เห็น
ปกติจะไม่รู้ถ้าไม่คลำ
ค่ะ
ใช่ แต่ถ้าคลำก็จะรู้ว่ามันมีการเปียกชื้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝ่ายชายตรวจได้ว่าฝ่ายหญิงถูกกระตุ้นเพียงพอหรือยังก็คือการหลั่ง
อา
สารคัดหลั่งนะคะออกมา แต่ว่าทั่วไปไม่รู้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนชีวิตเหมือนละครนะคะ
ค่ะ
ที่ทำหน้าทำตาไปด้วยเนาะนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ ฉะนั้นเมื่อมีอารมณ์ทางเพศฝ่ายหญิงก็อาจจะแต่อาจจะมีหน้าตาเปล่งปลั่งขึ้น มีเส้นเลือดขยายขึ้น ดวงตาแวววาวขึ้น อาจจะถ้าสังเกตดีๆก็อาจจะเห็นนะคะ แต่ถ้าสังเกตจากสารคัดหลั่งเนี่ยจะดูได้ยากค่ะนะคะ
รักคืออะไร